PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ MTech ชัดชัวร์ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ วันจันทร์ถึงศุกร์2ทุ่มตรงค่ะ เรากลับมาอัปเดตข้อมูลดีๆที่เกิดขึ้นในแวดวงของทีวีดาวเทียม
ค่ะ
จานดาวเทียมนะคะ และเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคุณผู้ใช้ชุดจานดาวเทียมของ
ค่ะ
PSI ทุกท่านเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของชุดจานดาวเทียมเราก็ขายไปเยอะมากๆเลยนะคะช่องรายการต่างๆนี่ก็มีขึ้นอยู่ตลอดเวลาในทุกๆเดือนของการ
ใช่เยอะค่ะ
OTA ของเรานะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเสมอค่ะ
แน่นอน
และเราก็ได้มีการแจ้งไปไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ในส่วนของเว็บไซต์นะคะ ในส่วนของ
ค่ะ
Scoop Z Update นะคะหรือว่าสกู๊ปต่างๆที่เราผลิตขึ้นผ่านช่อง
อืม
PSI Channel ของเรานะคะ ก็
อืม
คุณสามารถที่จะติดตามทั้งสารคดีคุณภาพจาก BBC ประเทศอังกฤษนะคะ รวมถึงสารคดีจาก DW Transtel ของเราได้เลยนะคะ
โอ้โฮคุณภาพอืม
เพราะสารคดีต่างๆเหล่านี้ที่เราคัดสรรมาเนี่ยเป็นสารคดีคุณภาพที่บางเรื่องยังไม่เคยออกอากาศที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ
ใช่
และก็ในช่วงนี้ต้องบอกว่าช่องรายการของ
อืม
PSI
ค่ะ
Channel เนี่ย มีช่วง prime time ของสารคดีคุณภาพเหล่านี้นะคะรวมถึงช่วงอื่นๆเนี่ยตอนนี้สารคดีที่เราเคยฉายมานานก่อนหน้านี้ก็เริ่มที่จะหลุดผังหลุดตารางออกไปแล้วนะคะ
อืม ค่ะ อืม
จะมีสารคดีใหม่เนี่ยเข้ามาทดแทนค่อนข้างเยอะมากทางทีมงานของ
อ๋อใช่
PSI Channel เองเนี่ยนะคะก็มีการไปสั่งซื้อไปค้นหาสารคดีคุณภาพเหล่านี้
ค่ะ อืม
มามอบสู่หน้าจอทีวีที่บ้านคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
แต่วันนี้ค่ะสำหรับรายการ satanswer ของเราเนี่ยคงต้องขออนุญาตมาตอบคำถามนะคะ
ค่ะ
สำหรับผู้ใช้รวมถึงเพื่อนช่างของเรานะคะที่ส่งคำถามเข้ามาที่อาจจะติดขัดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของชุดจานดาวเทียมเกี่ยวกับบล็อกรับสัญญาณนะคะหรือว่าเรื่องราวต่างๆค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เนี่ยแหละก็จะมีน้องการนะคะฝ่าย R&D หรือว่าฝ่ายวิจัยและพัฒนาของ
ค่ะ
PSI เนี่ยมาตอบ
ใช
มาเค่ลียร์ไขข้อข้องใจให้ได้รับทราบกันว่าเอ๊ะปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะแก้ไขยังไงได้บ้าง
ค่ะ ใช่ ถ้าใครทราบนะคะ ก็บอกต่อ ก็ดีค่ะ กระจายข่าวกันไปนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่แบบใช้แล้วเนี่ยไม่เกิดปัญหานะคะ ถูกต้องแล้วก็คุณภาพประสิทธิภาพเนี่ยดีมากเลยค่ะ
ค่ะ เริ่มที่คำถามแรกนะคะเกี่ยวกับชุดจานน้องใหม่ของเราค่ะ psi True TV ถึงต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยขายดีถล่มทลายเหลือเกินได้รับความนิยมสุดๆนะคะเนื่องจากว่ามีช่องคุณภาพจาก
อืม อาค่ะ ค่ะ
True Vision เองนะคะรวมถึง ชุดจานเนี่ยก็คือเป็นชุดจานที่ มีประสิทธิภาพอยู่แล้ว
ค่ะ
ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะคะก็เลยได้รับความนิยมเป็นพิเศษแต่มีคำถามเข้ามาค่ะบอกว่าเครื่องรุ่น
อืมใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
psi True TV เนี่ย
อืม
สามารถที่จะนำไปอัปโหลดแบบเครื่องต่อเครื่องกับ psi OK ได้หรือไม่
ไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ <laughs> ต้องย้ำกันนิดนึง เพราะอันนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ปัจจุบันนะคะ ถ้าหากว่านำเครื่อง psi True TV ไปอัพใส่เครื่อง OK เราเนี่ยค่ะ เครื่อง OK เนี่ยทำงานไม่ได้เลย
เครื่องเสียไปเลย
กลายเป็นเครื่องเสียไปเลยนะคะ
โอ้โห
อันนี้ระวังให้ดีนะคะ
ค่ะ
บอกต่อด้วยก็ดีค่ะอันนี้
ค่ะเพราะอะไรอะคะเพราะอะไรคะน้องปอ
เพราะว่าฮาร์ดแวร์มันต่างกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมอาจจะเห็นหน้ากากมันเหมือนเดิมหรือเหมือนคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
พอไปอัพปุ๊บเนี่ยเครื่องเสียเนี่ยอย่าโทษเครื่องนะคะ
ค่ะ <laughs> อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะคือแต่ ในกรณีที่อัพไปแล้วแล้วเครื่องเสียนะคะ
ค่ะ
มีวิธีการแก้ไขก็คืออัพเอาเครื่องแม่นะคะ เครื่องโอเคนะคะที่เป็นที่ทำงานได้เป็นปกติ OTA เรียบร้อยแล้วนะคะ มาอัพใส่เข้าไปกับเครื่องนี้นะคะ เครื่องนี้เนี่ยก็จะทำงานได้เป็นปกติค่ะ
ค่ะต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะสำหรับคุณผู้ใช้ละกันเครื่อง psi True TV นะคะคือเครื่องรุ่นใหม่ที่ออกมาล่าสุดนะคะแต่ก่อนหน้านี้เรามีชุดจานที่เป็น
ค่ะ
psi OK นั่นก็คือมีบล็อกของ
ค่ะ
psi OK นะคะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคนละรุ่นกันแต่พอมี
ค่ะ อืม ค่ะ
True TV ออกมาปั๊บเนี่ยบางคนเขาบอกว่าเนี่ยไปอัพซอฟต์แวร์เข้ากันได้ไหมเพราะเนื่องจากว่าใน2รุ่นนี้จะมีช่องรายการที่แตกต่างกันแน่นอนแหละว่าเราก็อยากได้ช่องที่มันใหม่ช่องที่มันเยอะขึ้นถูกไหม
ค่ะ อืมค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยบางคนอาจจะทำได้
ค่ะ
แต่ณตอนนี้ขอกระจายข่าวนะคะให้ชัดเจนว่าไม่สามารถที่จะอัปโหลดจากเครื่อง psi True TV
ค่ะ
ไปใส่ในเครื่อง psi OK ได้แล้วเนื่องจากว่าฮาร์ดแวร์แตกต่างกันถ้าเมื่อไหร่ที่คุณนำเครื่อง2เครื่องนี้มาอัปโหลดเข้าด้วยกันปั๊บเนี่ยเครื่องอาจจะเสียไปเลย
ค่ะ ค่ะ เครื่องที่เป็นเครื่องลูกเสียเลย
นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือการทำความเข้าใจเสียใหม่นะคะคุณเพื่อนช่างขาคำถามต่อไปค่ะเขาบอกว่าช่องไทย
ค่ะ
PBS เป็นช่องทีวีเพื่อประชาชนที่ทุกคนควรจะดูได้
อืม ถูกต้อง
แต่ จานดาวเทียม psi ที่รับที่ชะอำ
ค่ะ
กลับรับสัญญาณไม่ได้เป็นเพราะอะไร
ในกรณีที่รับสัญญาณไม่ได้นะคะ คือ ต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ ทาง TPS เนี่ยเขาก็ยิงสัญญาณขึ้นมาใหม่นะคะ
ค่ะ
ตัวความถี่เก่าเขาก็ไม่ก็คือดูไม่ได้อย่างที่บอกนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเครื่องไหนเนี่ยที่ 1 ไม่ได้เป็นระบบ OTA นะคะ ก็จะรับชมช่อง TPBS เนี่ยไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเครื่องไหนเป็นระบบ OTA ปุ๊บเนี่ย และเขาสามารถที่จะดาวน์โหลดซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่เข้ามาที่เครื่องได้นะคะ ก็จะสามารถดูช่องไทย PBS ได้เป็นปกติเลยนะคะ
อืม
สำหรับ ลูกค้ารายนี้นะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้เป็นเครื่อง OTA นะคะ เป็นเครื่องรุ่นเก่าที่ manual นะคะ ก็จะต้องทำการ add ความถี่ใหม่เข้าไปความถี่ใหม่ก็คือ
อือฮึ
0 นะคะ 4017 นะคะ แนวเวอร์ simulate 1800 นะคะทวนอีกที
ค่ะ
04017 นะคะ แนวเวอร์ simulate 1800 ค่ะ
อืม เอาใหม่นะก็คือช่องไทย
ค่ะ
PBS เนี่ยณตอนนี้เขาเปลี่ยนความถี่ใหม่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
สำหรับเครื่องบางรุ่นที่ไม่ใช่รุ่น OTA นะคะคุณสามารถที่จะไปแอดจูนค่าความถี่ใหม่นี้ได้นะคะเพราะเนื่องจากว่าข้อมูลหรือว่าคำถามเนี้ยคือออกแนวโวยวายนิดนึงนะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ว่าเอ๊ะทำไมฉันเคยดูได้แล้วก็ช่องนี้เนี่ยเป็นช่องที่ทุกคนเนี่ยควรจะได้ดูแน่นอนอยู่แล้วนะคะคนที่ผลิตช่องขึ้นมาเนี่ยต้องการให้ทุกคนดูช่องของเขานะคะแต่บางอย่างด้วยแนวทางทางด้านเทคนิคเนี่ยคือเขาอาจจะจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงความถี่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรับชมเพิ่มประสิทธิภาพในการส่งสัญญาณก็ดีเพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นผู้ใช้ผู้ติดตั้งจานดาวเทียมนะคะจะต้องคอยอัปเดตอยู่บ้างนะคะหรือว่าแทบตลอดเวลาด้วยซ้ำเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเลยนะคะว่าช่องต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ
ค่ะ อ่า ถูกต้อง <laughs> ค่ะ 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 อืม
ดูเท่าที่ดูเนี่ยก็คือเขาเปลี่ยนความถี่มานานพอสมควรแล้วแหละนะคะแต่บ้าน่นี้เนี่ยก็ยังดูไม่ได้อาจจะเป็นเพราะว่า1เครื่องของคุณไม่ใช่ระบบ
ใช
OTA นะคะหรือคุณขาด
ค่ะ
OTA ไปนานมากแล้วก็ที่สำคัญคุณไม่ได้ดูรายการของเรา
ค่ะ อาใช่
<laughs> คุณก็เลยไม่ได้อัปเดตข้อมูลตรงนี้ไง
ใช่
ยังไงก็แล้วแต่นะคะฝากบอกด้วยละกันนะคะสำหรับบ้านไหนที่ติดตั้งจานดาวเทียมแล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยดูช่องไทย
ค่ะ ค่ะ
PBS ไม่ได้นะคะเขาเปลี่ยนความถี่แล้วถ้าคุณแอดจูนความถี่เองไม่ได้ยกเครื่องนั้นเอาไปให้เพื่อนช่างค่ะเดี๋ยวเขาจะอัปเกรดให้
ค่ะ อืม ค่ะ
ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ
ค่ะ
คำถามต่อไป
อืม
อันนี้คงจะเป็นจากเพื่อนช่างนะคะ เขาบอกว่าในการปรับองศาของจาน
ค่ะ อืม
จะต้องปรับทั้งมุมสายและมุมก้มเงยถูกไหมคะ
ค่ะ
แต่อยากจะทราบว่าควรจะปรับมุมไหนก่อน
อืม
ถึงจะหาสัญญาณได้ง่ายและก็แรง
ได้ง่าย ค่ะ ควรปรับนะคะเป็น มุมส่ายก่อนนะคะเพราะว่าในการปรับมุมส่ายเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะต้องมีการปรับทั้งสองมุมแหละนะคะมุมก้มเงยกับมุมส่ายนี่แหละค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ากรณีที่มันเป็นการปรับละเอียดแล้วคือหมายถึงว่าเริ่มที่จะมีสัญญาณมีช่องรายการบ้างแล้วแต่ว่ายังมีสะดุดอยู่หรือว่าบางช่องรับไม่ได้อยู่นะคะก็คือให้ปรับมุมส่ายก่อนเราก็หาสัญญาณที่ความแรงแรงที่สุดก่อนนะเราอาจจะไปที่ช่อง
ค่ะ
psi แล้วกดปุ่ม Info แล้วดูค่าคุณภาพก็ได้แล้วเราก็ปรับซ้ายปรับขวานะคะให้ค่า
ค่ะ
quality หรือค่าคุณภาพนะคะมันสูงที่สุดจากนั้นเนี่ยเราก็ยึดพอตึงนะคะยึดแบบพอแน่นก่อนนะคะจากนั้นเราถึงไปปรับมุมก้มเงยนะคะก็ปรับแบบให้ quality ให้ค่าคุณภาพเนี่ยมันสูงที่สุดไปเลยอันนี้เป็นการปรับแบบขั้นสุดท้ายแล้วนะคะในการปรับก้มเงยนะเราก็จะทำให้ได้ความแรงของช่องรายการเนี่ยแรงที่สุดนะคะแล้วจากนั้นเราก็ล็อก
ค่ะ อืม
มุมก้มเงยนะคะแล้วก็ ล็อกให้แน่นเลยแล้วก็มาล็อกตรงคอให้แน่นเหมือนกันนะคะโดยในขณะที่ล็อกเนี่ยเราก็ดูค่าคุณภาพไปด้วยอย่าให้มันลดนะคะคือบางท่านเนี่ยอาจจะไป
ค่ะ
ล็อก ตัว ก้มเงยก่อนนะคะโดยที่คอเนี่ยยังแบบสั่นอยู่เลยนะคะพอยึดืคอแล้วปุ๊บแล้วมายึดคออีกทีเนี่ยมันทำให้มุมเปลี่ยนแล้วมุมของก้มเงยเปลี่ยน
ค่ะ อ ม อื ม
ก็เลยไม่ได้สักที
ค่ะ
ค่ะ
นึกว่าในการปรับหน้าจานเองเนี่ยมันจะต้องสัมพันธ์กันนะคะคุณเพื่อนช่างขา
ค่ะ
อย่างที่น้องการบอกก็คือมันอาจจะเป็นหลักหรือว่าเทคนิคแล้วกันนะคะในการที่คุณจะปรับก้มเงยหรือว่าเวลาขันน็อตอะไรเงี้ยให้มันพอหนืดๆนะคะก็คือสามารถที่จะปรับได้อีกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเรื่องง่ายในการที่จะ
ค่ะ อืม
ปรับจานนะคะหรือว่าติดตั้งจานให้ได้คุณภาพนะคะ
ค่ะ
คำถามสุดท้ายสำหรับเบรกนี้ละกันนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมเนี่ยสามารถส่งสัญญาณไวเลสได้หรือไม่เพราะว่าลูกค้าอยากเดินสายแลนในบ้านไปพร้อมๆกัน
ตัวเครื่องรับสัญญาณนะคะไม่สามารถที่จะส่งไวเลสได้นะคะคือบางทีเนี่ยคุณผู้ช่างท่านนี้อาจจะเห็น
ค่ะ
ในกล่อง receiver ที่อาจจะไม่ใช่ของ psi อาจจะเป็นแบบ
ค่ะ
จากต่างประเทศมาแล้วก็มีเสาไวเลสนะคะตัวนั้นเนี่ยมันใช้ในการที่จะ
อืมอืมอืม
รับ ใช้ในการที่จะรับสัญญาณนะคะไม่ได้เป็นตัวที่ส่งสัญญาณนะคะ
ค่ะ
คือแนะนำนะคะใน ถ้าหากว่าเดินสายไม่ได้ ก็ให้ใช้ Air Card นะคะ
ค่ะ
ในการที่จะใช้ในเรื่องของ อินเทอร์เน็ตจะดีกว่า เพราะว่า Air Card เนี่ยก็ไม่ได้ใช้สาย
อืม
ไม่ได้เดินสายอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นแบบUSB นะคะ แล้ว USB นั้นเนี่ยก็สามารถใส่ซิมของอินเทอร์เน็ตได้นะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะเล่นได้เหมือนกัน
อืมสะดวกสบายนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
Air Card ก็ดีนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ราคาก็ถูกลงมากเนาะ
ค่ะ อืมค่ะ
มีอีกหลายๆคำถามนะคะที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของชุดจานดาวเทียมนะคะรวมถึงทีวีดาวเทียมด้วยต่อกันในเบรกหน้าดีกว่าพักสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ